อนะคะ น้องบูธดาราโอป้าเกาหลีก็เดี๋ยวค่อยเต้นผมพักก่อนโอเค <laughs> ได้เลย ได้เลยจ้า มะเขือเทศก็จะเยอะนะคะมะเขือเทศก็จะดกดกรู้ว่าเป็นยังไง <laughs> มาทีไรก็มาอวดมะเขือเทศนะคะ พอเดินทางมาถึงทีไรก็จะมาอวดป่ามะเขือเทศตรงนี้นะคะ ก็บุญญาภาก็ทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองอยู่นะคะ ท่านผู้ชมนี้นะคะ นี่คือ ถังปุ๋ยหมักของบุญญาภานะคะ เนี่ย ก็คือเอาเศษอาหารมาใส่นะคะ เดี๋ยวค่อยเต้นผมพักก่อนนะคะ ยังอยู่ที่ข้อความเดิมนะคะ นี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พ่อใหญ่ฝรั่งไม่ได้ไปด้วย เราก็ไปคนเดียวนะคะ เพราะว่า ก็มีชีวิตส่วนตัวของใครของเราอยู่นะคะ <laughs> เอา ด้านหน้า สงสัยจะต้องไปเข้าทางด้านหลัง เพราะว่าด้านหน้า หน้าบ้านเข้าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์ก่อนจะหันหน้ามาหาตัวเองก่อนเพื่อที่จะคุยกับท่านผู้ชมก่อนนะคะ20 ล้านดวงตา นี่นะคะ บุญญาภาพินิจพลชาแนลนะคะ น้องพุทธลา เดี๋ยวค่อยเต้น แล้วก็น้อง 5G ใช่มีมะเขือเทศไว้ยำน่าอร่อยนะคะ เป็นมะเขือเทศนะคะถ้าเป็นมะเขือแบบ ยังไม่ได้ปลูกมะเขืออันนั้นมัน เดี๋ยวจะลองปลูกดูแต่ตอนนี้มันหนาวมากนะคะ น้อง 5G ก็เลยกลัวว่าเพาะมะเขือไปก็กลัวว่ามันจะไม่ กลัวมันจะไม่เกิด เพราะว่ามันหนาวหนาว ผมไปทำคลิปก่อนยายนะคะ จากน้องอางอิว FC ยายบุญญาภานะคะ ตอนนี้ยายบุญญาภาก็จะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขอบพระคุณน้องอางอิวขอบพระคุณน้อง 5G ขอบพระคุณ น้องบูธดาราขอบพระคุณน้องสาวเพชรบ้านนา ขอบพระคุณ น้องมิ้นนะคะ ขอบพระคุณ น้อง น้องไฮด้า88นะคะ ขอบพระคุณ น้องนาลี ขอบพระคุณน้อง นายเสรีนะคะ ขอบพระคุณ นาเดียนะคะ ที่เข้ามารับชม บุญญาภาพินิจพลชาแนลนะคะ ก็ขอบพระคุณน้องนาลีฟรีสไตล์นะคะ ขอบพระคุณขามนะคะ ขอบพระคุณน้องเสือเย็น ขอบพระคุณน้องต้นข้าว ขอบพระคุณน้องนัทนิชา ขอบพระคุณน้องมัตซีศรีสยามนะคะ ที่เข้ามารับชม บุญญาภาพินิจพลชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็จะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ท่านผู้ชม 10 ดวงตาขณะนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามบุญญาภานะคะ จะลงไลฟ์ก่อนเข้าไปในบ้านนะคะ เพราะว่าจะต้องอ้อมเข้าไปเข้าทางด้านหลัง เพราะว่าด้านหน้านี้โดน ประตูไม่เปิดนะคะ ต้องไปเข้าทางด้านหลัง ขอบพระคุณน้องดีเจนะคะ ตอนนี้ก็จะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขอทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ พออยู่พอกินกันเนาะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนเราก็ อย่างที่บอกแหละ ฆ่าก็ตายไม่ฆ่าก็ตายเหมือนน้อง 5G พูดนะคะ ก็คือเราจะต้องอยู่กันแบบสงบสุขนั่นแหละ จะทำให้ใจเราร่มเย็นเป็นสุขที่ จะทำให้จิตใจเราร่มเย็นเป็นสุขที่สุดนะคะ ก็คือความสงบทางด้านจิตใจของเรานี้แหละนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ 18 ล้านดวงตาขณะนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะทุกท่าน บ๊ายบายได้เลยนะคะ <laughs> ท่านผู้ชม ผมไปทำคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย Thank you for watching and subscribing. See.